Hello everybody.
นั่งทำอะไรครับ เอาไปหนึ่งยิ้ม สูดบรรยากาศธรรมชาติ
มาถึงที่ร้านแล้วทุกคน บรรยากาศในร้าน เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ร้านเป็นไงบ้างคะ
ธรรมชาติมากค่ะ
ธรรมชาติปะ อุ้ย กินกาแฟกันอีกแล้ว บ่าย 2ก็กินกาแฟ วันนี้หลายแก้วแล้วไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วทีเนี้ยคืนเนี้ย แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อ
ไปที่พัก
ไปไหนนะคะ
ไปที่พักค่ะ ที่พักชื่อ เฮียน
เฮือน
เฮือน
เฮียนไม่ไป เฮียพูดแล้วขนลุกเลยพูดแล้วนี่แข่งขนลุกเลยเนี่ย
เฮือนเฮือน ไม่ สั่งไม่เคยดูหรอกเห็นชื่อแปลกๆปิโกโร่
ไม่รู้มันคืออะไรอะ
ไม่รู้หรอก มาเป็นโอ้โห
ร้านน่ารักไหม
เราน่ารักจัง
ทุกคนไปแล้วไปดูวิวดีกว่า
โอ้ย
ไข่ปาล์ม พ่ออุ้ยแม่อุ้ย คนนี้ต่อคิวอยู่
ไม่ใช่อากาศหนาวร้อน
ควันควันเป่าแรงจัง
นี่คือไข่ปาล์ม ก็ไม่รู้มันคือ
ไข่ปาล์ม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 
ไข่ปาล์มยังไงปาล์มอะไร
อากิมชิม
เหมือนไข่ตุ๋นอะ
ไข่ตุ๋น <laughs> โอเค ไส้ย่าง ยอ
หยิบจับ
อือหือ อือหือยัง
ค่ะ
เขาออกแบบเอง
ตักเองตักสติใช่ปะ
เขาวุ่นกับปิ้งไส้อยู่ เรามาถึงแล้วจ้าลุงพุทธป้าเป็ง แต่คนแบบเยอะมาก เยอะแบบ เฮ้ยเฮ้ยกินเร็วจัง <laughs> เฮ้ยตลกอ่ะ เฮ้ยตลกอ่ะเราอ่ะอีกทีดิ
เออเต็มปอด
เนี่ยจ้ะ
จบไปแล้วกับวันที่1นะทุกคนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้ะทุกคน Good night ค่ะ
Good morning เดินขึ้นมา
อยู่ระเบียงวิว
เขาเหลียงซาน
ไม่ใช่ ถึงระเบียงวิวแล้วจ้ะบรรยากาศดีมาก วิวดีมาก
เดินมาจากข้างล่าง300 เมตร 300 เมตรเขากับเราไม่เท่ากัน ดีนะว่าขึ้นมาแล้ววิวดี
อืม
ให้เชียร์ดู หนึ่งสองสาม
วิว
หมอกคลุ้งลงเขา ที่สองเราออกเดินทาง แวะแอวถาม ว่าไข่ปางเป็นจะได้ เคยใช้ชีวิตให้ช้า เหมือนเวลาไม่มีอยู่จริง มองลำธารที่ไหลไป จ้องมองให้เห็นใจ
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดี
เต้นทำไม
จากระเบียง ระเบียงวิวเมื่อกี้ เรามาต่อกันที่
เท็ดดี้
เท็ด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 เฮ้ยบ้าเท็ดเท็ดดู Coffee เนี่ย เห็นปะ เห็นไปปะ แล้วดูทางนะจ๊ะ มาจากตรงโน้นแล้วก็ลงไปต้องไปอีก
ผ่านเขามากี่ลูก
ผ่านเขาเหลียงซาน <laughs> มา
จะไปตามหาพระไตรปิฎกหรือไง
มาถังซัมจั๋ง เหมือนนะ
<laughs> นี่มันตึกไว้ไก่หรือเปล่า
ดูไปใกล้ใช่ ไปดูร้านกันดีกว่าปะ
เดินเดินไปอีก กว่าจะถึงร้าน
กดประสาทไปเนี่ย
อ้าว
เฮ้ย คนจะถ่ายวิวร้าน โอ้โห
เสียงไม้ลั่น
ถึงแล้วจ้ะ เราอยู่ในร้านแล้วนะจ๊ะ ในร้านอ่ะเขาให้สั่ง คนละหนึ่งอย่าง เพื่อที่ถ้าใครจะขึ้นไปมันจะมีสะพานแขวนข้างบนให้เราขึ้นไป
เอาสะพานแขวนเอาสะพานแขวนเอาสะพานแขวน
ไอ้มันเป็นสะพานแบบเชือกๆดูดิว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนไปจ้ะ ไหวเปล่าวัยรุ่น
โอ้ยสบาย
นี่นะจ๊ะเรากำลังจะเดินขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนกัน
คิดถึงแบบว่าไปเข้าค่ายต่างจังหวัด
เหมือนไปเข้าค่ายดู แหมสะโพกเสื่อมไม่ได้เป็นปัญหาเขาจริงๆ โอ้แม่เจ้า ไปจ้าทุกคนดูนะดูนะ ดูนะว่ามันสูง เดินดิจ้าเดินดิจ้า นึกว่ามาเข้าค่ายจ้ะ คุ้มนะ กินกาแฟแก้วหนึ่ง เดี๋ยวดูวิวนะ
เร็วนี้หน่อยจะเสียว ไปเร็วๆเลยนะจ๊ะ
มีคนเขาอยู่ หนทางยังอีกสักยาวไกล
ก้าวไม่ออกจ้าข้างหน้าเดินเร็วๆหน่อยจ้า
ก้าวเร็ว ก้าวเร็ว
อยู่ข้างหน้า
ก้าวเร็ว
ไปเร็วๆ เฮ้ย กลับทางเดิมได้ไหมเนี่ย โอ้ my god เดินเร็วกว่านี้อีกนะ
ข้างหลังกรีดร้อง
ยังเขย่าอยู่
จะถึงแล้วเร็ว
เปียกหมดแล้วจ้ะแม่
ๆจะถึงแล้ว
โอ้ my god อันนี้เสียวจริง
เร็วๆจะถึงแล้ว จะถึงแล้วเร็ว เร็ว เร็วตัวเอง เจ้าสู้สู้เจ้าสู้สู้
มือเปียกหมดแล้ว
เราเดินมาจากตรงไหน
หูตรงนู้นอะ คือคนกลัวความสูงอะเอาจริงๆว่าแบบตอนขึ้นมาบันไดอะมันไม่น่ากลัว เพราะว่ามันเหมือนมันขึ้นมาเรื่อยๆใช่ปะ
อืม
แต่พอไปตรงสะพานแล้วอะแล้วมันเราอยู่ตรงกลางแล้วมันมีคนข้างหน้าแล้วคนข้างหลังอะ แม่งอย่างเงี้ยอย่างงี้เลยอะ
<laughs> ไป
โอ้ย
ไปจ้า
สุดยอดอะสุดยอด
สนุกใช่ปะ
จริงๆสนุก
คุ้มใช่ปะกินกาแฟแล้วก็เดินบันได
มัน จริงๆ
ไปแล้ว ส่วนหน้าน้ำไกลสุดชาวบ้านชาวช่องเขาเลย โอ้โห เขาก็มีหลายสีเหมือนกันนะ
เห็นสีม่วงอย่างเดียวเลย
ไม่ยังไม่ออกดอก นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปีนบันไดตรงนู้นกัน ค่ะดูค่ะดูเขา เดี๋ยวถ่ายรูปนะจ๊ะ โอ้โหสวย ปีนบันไดปะ
ตัวเองกลับมา ตัวเองกลับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งให้เราด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าที่เราจะไปกันต่อ อย่าลืมนะทุกคน ถ้าใครกดไลค์กดแชร์แล้วเราก็กราบขอบพระคุณทุกคนมาก